เฮ้ย นี่มันควันนี่หว่า เห็นควันแล้วนึกถึง Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และจำหน่ายไก่ตันและยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ แล้วก็รับกดผล game pass เนี่ย rate 15เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย
ข่าวบักร้านบริการกดผลและ game pass rate 15 และเท่านั้นยังไม่พอยังมีรับกดของ limited ด้วยนะครับ ก็ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ พี่รู้ว่าคนดูคิดถึงพี่ พี่ก็คิดถึงคนดูเหมือนกันครับ ผมหายไปตั้ง 2 วันนะครับผมก็เพราะว่างานเนี่ยมันเยอะนะครับ อาจารย์แม่งก็สั่งงานแบบสั่งเหมือนไม่เคยสั่งอะไอ้เอ้ยแบบสั่งเยอะชิบหาย ก็ตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาแล้วมีเวลาว่างนิดนึงเอาจริงงานกูก็ยังไม่เสร็จนั่นแหละ <laughs> แต่กูก็มาอัดคลิปนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นสายดาบเหมือนเดิมนะครับ พี่ก็จะมาเล่นดาบบิ๊กมัมนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ คือพี่จะบอกว่าดาบบิ๊กมัมเนี่ยพี่เคยเล่นไปแล้วนะ คนดูเนี่ยขอมาพี่ก็เลยแบบเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอีก คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้านะ มาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้าก่อนละกันแบบว่าหายไป 2 วันเนี่ยยอดไลค์จะถึง 300 ไลค์เหมือนเดิมไหมถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ยมันก็ถึงแต่ถ้าทุกคนไม่ช่วยอ่ะมันก็ไม่ถึงอ่ะเพราะฉะนั้นมึงต้องกดเข้าใจไหมน้องตอนนี้พี่ก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยพี่ก็จะ 30,000 แล้วใครก็ได้สู้กับกูหน่อยกูเหงาน้อง กูเหงาอ่ะผมเหงาอ่ะครับเอาป่ะน้อง เขาก็มาเปิดโอ้ยผมโคตรเกลียดเผ่าไซบอร์กเลยเฮ้ยเอ้ย ไม่มีเผ่าจะเล่นแล้วหรอ โอ้โหตายแน่ ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย เฮ้ยมีคนสู้กันมีคนสู้กันเฮ้ยเราขอแจมด้วย ได้เป่านั่นแน่กูโดนเลย โอเคเราปล่อยให้มันนั่น น่าซูซุยซูซุยเหรอซูซุยนี่ไงซูซุยโอ้โหทำไม skill สุดท้ายผมแม่งยิงไม่โดนวะ มานี่ดีมานี่มานี่มานี่ เฮ้ย ทำไมเจอแต่เผ่าไซบอกวะ อยู่ๆมันก็ฮิตนะในโลก3เนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่โอ้โห combo ไอ้เหี้ย combo ได้ไงเมื่อกี้นี้โคตรมั่ว โคตรมั่วได้ 16,000 เลยนะอิ่มๆครับน้องๆขึ้น 3.4 เลย โอ้ย ping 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 ครับ ping เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้ ดูดิมันย้อเย้ยผมด้วยอ่ะโอ้ we not going 55อัดคลิปทีไรกูแม่งจะเป็นไมเกรนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แต่ละอย่างที่เจอโอ้โหอย่าลุมนะ อย่าลุมนะโอ้แล้วกูโดน โลก3นี่มันแบบเถื่อนนะมันเล่นนะแบบโอ้โหอะไรครับเนี่ย ใจเย็นเอ้ยกูโดนรุมอ่ะเนี่ย 29M runner ไอสัตว์ก็มันมีคนมายุ่งอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ อุ้ยอุ้ยน่าจะ one shot นะ สวยสวยเพื่อนเอามันเอามัน เอามึงกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยนี่ไงเอาเฮ้ยมันหลบได้ไงโอ้ยเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อน อันตรายนะเจอผลบิ๊กมัม มาดิมาดิ นี่ไงนี่ไงแล้วกูอัดแล้วกูอัดโอ้ยยิงไม่โดนอุ้ยรอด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 ปาไปโดนไหมโอ้โหไม่โดนผมคิดว่ามันจะโดนนะเมื่อกี้นี้ อุ้ยรอดรอดรอดเราต้องรอดไปก่อน เออนี่ไง combo มั่วๆ combo มั่วๆแล้ว combo มั่วๆนี่ไงไอสัตว์ตายไปซะ runner runner วายอียู runner แตกไปดีโอ้ยตายตายตายโอ้โหวันนี้มันเจอแต่คน toxic นะครับผมมาเซิร์ฟนี้ว่ามีตึงๆอยู่อ่ะขอสักคนหน่อยได้ไหม นี่ไงขอสักคนหน่อย เฮ้ยเผาปลาอีกแล้วมันเดี๋ยวนี้มันแบบ มันไม่เล่นกันแล้วเหรอวะเผ่ามิงอ่ะ เล่นแต่เผ่าที่อะไรกันนะไม่รู้ นี่ไง combo อะไรไม่รู้อ้าวตายเลยโอเคได้หนึ่งตัวตัวต่อไปขอสักตัวดิ นี่ไงเอ้าทำไมกดแซดไม่ออก เฮ้ยเอ้ามึงจะมาขวางทำไมเราแม่งวิ่งตัดหน้าผมพอดีเลย โอ้ไม่นะ เราขอตัวหนึ่งเพื่อน คลิปนี้กูยังแทบไม่ได้คิวเลย เฮ้ยโดนว่ะ โดนไหมตายไหม ตายเออเรียบร้อยกูได้มึงมา มาครับน้องลงมาเลย กว่าจะได้ นี่ไงนี่ไง นี่ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เร็วอ่ะ มันเร็วจัดมันเร็วจัด พิ้วมันพิ้ว โอ้ยแหลกแหลกขี้อะไรอ่ะ ทุ่มทุ่มแล้วก็ทุ่ม เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย เบ้งหัวแตก ดูนานๆหน่อยเออ นี่ไงทุ่มโดนทุ่มโดนยัดยัด แต่มันเผาปลาทุกคน ก็อาจจะตายยากๆหน่อยนะ นี่ไงแล้วกูยิงโดนแล้วกูยิงโดน นี่ไงมัวแต่เลงไอ้เหี้ยมัวแต่เลง เฮ้ยเชี่ยมันแม่นมาก โอเคผมเปิดเคนได้อยู่ เอาโดนจุก ไอ้ยิงแล้วกูยิงซ้ำอีกแล้วกูยิงซ้ำอีก เอา นี่ไงโดนไปอีกดิ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าจะออกไม่ได้แล้วโอ้ยอย่า โดนอีกโดนอีก เจ็บไหม เรียบร้อยโอ้ย
Nope.
ไอ้เหี้ย skill มันโคตรเหี้ยเลยอ่ะ โดนครับ ตายไหมไม่ตายอีก รอดอยู่เฮ้ยมันหิวมันหิวมันหิว เฮ้ยระวังระวังเราต้องระวังสายฟ้ามันให้ดี เชี่ยเจอคนตึงว่ะ เรียบร้อยครับ 16,000 อิ่มโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่ามันแบบเจออะไรมันหนักเยอะมันเหนื่อยคลิปนี้พี่ขอ300ไลค์นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันช่วงนี้ก็เริ่มแบบมีงานเข้ามาเยอะนะครับผมงานที่ม.นะครับมหาลัย ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยคลิปนี้ขอ300ไลค์นะครับโอเคไปละบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว
Travel จังหวัดไปจังหวัดมึงกับกูคนละชั้นเราห่างกันไกลเป็นปีๆ I make a fucking lot of money down 'cause we running จาก city to cities กูทำกันจนเช้าไปยันดึกใช้ชีวิตกันในตึกกับตึก you feel me Yo nigga I guess.